สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ต๋อยชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวนอกเมืองค่ะ ไม่ไกลนะคะ ก็ผ่านมานะคะที่เชิร์ชแห่งนี้นะคะ ก็มี เขามีกิจกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับพระเยซูค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเชิร์ชเปิดด้วยค่ะ นี่เลยนะคะ ชื่อนะคะ แอนเดรนะคะ นะคะ เราเข้าไปข้างในนะคะ วันนี้เชิร์ชเปิดค่ะ เราเข้าไปชมนะคะ ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันค่ะ รอบนอกนะคะ ก็มีเขา จัดกิจกรรมนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับพระเยซูค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ รอบๆช่วงนี้อากาศนะคะ ก็หนาวนะคะ จะไม่มีดอกไม้สวยๆให้เราเห็นเนาะ ถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์หน้าร้อนก็จะสวยงามมากเลยนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ถ้าช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์ต้องสวยนะคะ เพราะว่าส่วนมากแล้วเขาจะประดับด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ หลากหลาย สีนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะเพื่อนๆ ด้านในนะคะ ก็ไม่นะคะ ไม่ใหญ่มากค่ะนะคะ เรียบง่ายไม่มีคนนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์นะคะ ก็จะจำกัดคนเข้าออกนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็จะถ่ายวนนะคะ วนรอบๆให้ เอ่อ เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อันนี้ก็นายแบบของเรามาด้วยกันค่ะ ด้านในค่ะ ก็เรียบง่ายนะคะ ก็อาจจะไม่มีกิจกรรมอะไรนะคะ ก็เลยดู เอ่อ ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่เนาะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกไปข้างนอกกันค่ะ เริ่มจะเวียนหัวกับกล้องของต่อยไหมคะเพื่อนๆ ขออภัยค่ะ ช่วงนี้แดดไม่มีแล้วค่ะเพื่อนๆ เมื่อตะกี้นี้แดดมีนะคะ ด้านบนนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆเราเดินออกไปตรงทะลุ ด้านข้างนะคะ จะมีประตูเล็กๆออกไปด้านนี้ค่ะ เห็นนะคะ เดินผ่านมาก็มีร้านนะคะ ร้านอาหารไทยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ วันนี้เราไปนะคะ วันศุกร์ค่ะ เราออกไปวันศุกร์นะคะ จะเปิดนะคะ เที่ยงถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็นห้าโมงนะคะ เรามาเช้าเกินไปค่ะ เพื่อนๆไม่ได้นะคะ ร้านยังไม่เปิดค่ะ เดี๋ยวเรานะคะนะคะ มาดูด้านนี้กันนะคะ ที่ด้าน หน้าประตูค่ะ เรามาชมเมนูกันนะคะว่าเมนูเขามีอะไรและราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อยู่ประมาณนะคะ เก้าปอนด์นะคะ เกือบเก้าปอนด์นะคะ ประมาณราคานี้ก็ไม่ถูกและก็ไม่แพงนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราเข้าไปอยู่ที่ลอนดอนนะคะ ราคาจะขึ้นกว่านี้ประมาณ สามถึงสี่ ปอนด์ค่ะ ถ้าร้านนี้เปิดนะคะ วันนี้นะคะ ตั้งใจนะคะ เดินเข้ามานี่ยังไม่เห็นนะคะว่าป้ายร้านยังไม่เปิดตั้งใจจะกินผัดไทยกุ้งนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่มีนะคะเมนูนะคะ มีไก่กับหมูค่ะ แต่ถ้าเราออเดอร์คิดว่าน่าจะมีนะคะ ผัดไทยกุ้งนะคะ แต่ไม่ได้กินนะคะวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีความสุข มีความสุขมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ